สวัสดีลูกเพจทุกๆท่านและผู้ติดตามทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมจะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอล เอเอฟซี แชมเปี้ยนลีก อินชอนยูไนเต็ดเอาชนะด้านไอฟองไป 3-1 อุระเรดไดมอนด์เอาชนะทางด้านของวาโลสไป 3-0 เชียงไฮ้กรีนทาวน์นะครับเอาชนะทางด้านของการท่าเรือไป 1-0 เชียงไฮ้ SIPG พ่ายกับด้าน BG ปทุมไป 2-3 อันวาค่าพ่ายกับทางด้านนาบาฮอสนะครับไป 0-1 ทัสทอนซาซี่นะครับพ่ายกับด้านซาจานะครับไป 1-3 อันนัสเซอร์ริยัตเอาชนะด้านอันอารี FC ดูไบไป 4-2 และอันอาราบีนะครับพ่ายกับทางด้านของ โอมาลิสนะครับไป 0-1 มาดูในส่วนของผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือก กลาสโกเรนเจอร์เสมอ PSV ไอโอเฟนไป 2-2 ลากูฟเซนสโตโควานะครับพ่ายกับหน้าโคเปนเกนนะครับไป 0-1 รอยัลอันเวิร์ดนะครับเอาชนะด้าน AEK เอเทนไป 1-0 มาต่อกันที่ผลฟุตบอลอาเซียนชิงแชมป์ยุวชนอายุไม่เกิน 23 ปี ติมอร์เลสเต้ U23 พ่ายกับด้านมาเลเซีย U23 ไป 1-3 และเวียดนามนะครับเอาชนะด้านฟิลิปปินส์นะครับไป 1-0 โอเคนะครับผมเนี่ยเป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา หากวันนี้มีข้อผิดพลาดประการใดต้องกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยหากดูและชอบใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา และเป็นกำลังใจให้กับเราได้ทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ